อ่ะต่อไปนะคะก็มาฟังต่อไปคุณแม่จะพยายาม คุณแม่ต้อง <laughs> ขอพูดขอไลฟ์บ่อยๆนะคุณแม่ชอบ มันเหมือนว่าคุณแม่แบบ อย่างน้อยได้ออกมาพูดคือ ทุกคนได้เห็นไง ได้เห็นคุณแม่ด้วยว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ายังอยู่สบายดีหรือเปล่าลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าโอ้ยเห็นคุณแม่โพสต์ใน Facebook ก็รู้สึกว่าคุณแม่เป็นไอดอลแล้วก็โอ้ยเห็นคุณแม่แล้วหนูหายเครียด เห็นคุณแม่นีน่าแล้วหนูมีความสุขมากๆเลยรักคุณแม่มากเลยหนูเห็นในคุณแม่ใน Facebook แล้วหนูก็ไม่ได้เห็นคุณแม่นานแล้วเพราะคุณแม่ไม่เคยโพสต์ Facebook เลย <laughs> คุณแม่ไม่เคยโพสต์ Facebook เลยจนกระทั่งวันหนึ่งบริษัท Facebook ส่งลิงก์มาเรียกอาจารย์นีน่ากลับไป Facebook <laughs> นะคะมีวันหนึ่ง นะคะส่ง อีเมลมาตามอาจารย์นีน่ากลับไปยัง Facebook Thailand <laughs> หายเงียบเข้าป่าช้าไปเลย <laughs> นะคะก็ทุกคนคงคิดถึงเราอ่ะดิฉันคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คงจะคิดถึงเราว่าเจด็อกเตอร์นีน่าหายไปไหนวะทุกทีเล่น Facebook ทุกวันเลยอยู่ดีหายไปหลายเดือนหายไปเป็นปี <laughs> นะก็ประมาณนั้น ขอบคุณที่ Facebook ยังตามบริษัท Facebook ประเทศไทยยังคิดถึงดิฉัน นะคะแค่หายไปเพราะว่าไปตั้งสติ <laughs> เข้าวัด นะคะไปตั้งสติเข้าวัดไป อยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก พิจารณาสิ่งที่เราผิดพลาดไปซิไปทบทวน เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา นะคะไปเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะเพราะว่ามันก็ไม่เล่นนะ คะมันก็ไม่เล่นถ้าใครจะมีจิตศรัทธากับคุณแม่อยากจะสนับสนุนคุณแม่หรืออยากจะช่วยเหลือคุณแม่เบื้องต้น นะคะสามารถนะคะลูกๆสามารถที่จะบูชาคือไม่ได้ว่าเรียกร้องเงินทองอะไรบูชาของคุณแม่ไปเพราะคุณแม่สะสมมาเยอะจะมีคือไม่มีแล้ว หมดแล้วนะลูกไม่มีแล้วไม่ได้ทำมาขายเพราะคุณแม่ไม่ชอบขายอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่านี่เป็นของรักของห่วงของสะสมคุณแม่ไงที่ใครอยากจะช่วยคุณแม่ในเรื่องการเงิน นะคะก็บูชาตรงนี้เข้ามานะคะซึ่งเงินของลูกๆก็เป็นส่วนหนึ่งเป็น ค่าอาหารค่าข้าวค่าปัจจัยของดร.นีน่า นะคะตรงนั้นให้เราได้มีชีวิตต่อลมหายใจ และช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไป นะคะตอนนี้ไม่ได้อดไม่ได้อยากเพราะได้กินข้าววัด <laughs> ได้กินข้าววัดหลวงพี่หลวงพ่อเห็นไหม เห็นไหมคนที่เขามีจิตศรัทธาเนี่ยเขาก็ยัง คนที่เขามีจิตเมตตากับเราส่วนมากจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอ่ะแล้วหลวงพ่อก็แก่ หลวงพ่อก็อายุ90แล้วอ่ะได้มาเขาก็แล้วหลวงพ่ออายุ90จริงแต่หลวงพ่อจบด็อกเตอร์นะ <laughs> ที่ฉันไปกราบมาแล้วฉันศรัทธาเพราะหลวงพ่อนอนโลงแก้ว หลวงพ่อนอนโลงแก้ว สวัสดีค่ะต่อลูกมามีพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้มามีพูดไป พอดีป๊าป๊ารถพี่ชายก็โทรมามันเลยหลุด โทรมาว่าไปชลบุรี ไป พบปะสังสรรค์ไปกับ หลวงพี่ที่ว่าไอ้ชิปปิ้งต่างประเทศมีแต่ฝรั่งเจ้าของบริษัทขับรถเบนซ์ แล้วอยู่เมืองนอกคุณแม่บอกเลยคุณแม่ไปด้วย <laughs> คุณแม่อยากรู้จักบอสฝรั่งคุณแม่บอกไปด้วย บอกไปแล้ว เดี๋ยวเขาคงพาไปรู้จักอ่ะ ได้มีพรรคพวกได้มีสมาคมอะไรอย่างนั้นเผื่อเราจะมีความก้าวหน้า เพราะว่าเมื่อกี้บอสเขามาจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยไงฝรั่งทั้งนั้นเลยที่ชลบุรีคุณแม่จะไปร้านลาเขาแล้วค่ะลูก ถ้าคุณแม่ไปกับบอสฝรั่งก็ขอให้แสดงความยินดีกับคุณแม่นะเพราะคุณแม่ก็ได้ออก กับเจ้านายฝรั่งแล้วก็มีโอกาสต่างประเทศอะไรเขาสนับสนุนคุณแม่ไง หลวงพี่แกออกตัวให้แล้วดร.นีน่าเก่ง <laughs> ก็ประมาณนี้ อ๋อนี่ก็คือประสบการณ์ของคุณแม่เนาะที่เราไปสักครู่เนี่ย ก็ใครอยากจะช่วยเหลือคุณแม่สนับสนุนก็บูชาตรงนี้นะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้มีแล้วแหละเป็นของรักของหวงเป็นกำไลพญานาคเป็นมังกร เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยพญานาคเก้าเศียรเนี่ยยัง เนี่ยมีเก้าเศียรนะคุณแม่ก็ชอบนะ เนี่ยเก้าเศียรบางทีก็จะใส่เหมือนกันเพราะว่าสูงอยู่ มีเก้าเศียรสูงเนี่ยว่าจะหยิบใส่แต่โหมันหลายนิ้วแล้วนี่ก็ไอ้ไข่นี่ก็ว่าจะใส่พญานาค จะใส่เก้าเศียรเลยเพราะว่าเราเกิดวันที่9ไงเขาบูชาคุณแม่ได้นะเดี๋ยวจะเอาพญานาคไปใส่อันหนึ่ง ขอบคุณค่ะลูก